รมชาติเราก็ใส่เกี่ยวกับธรรมชาติค่ะ ให้ตรงหัวเรื่องเนาะ เพราะว่า AI เขาจะได้เปิดค่าการมองเห็นให้เราเนี่ยค่ะ ก็จะได้ดันคลิปดันยอด ติดตามกันเนาะ <laughs> ก็เมื่อกี้ชะงักค่ะไลฟ์สดไปแล้วชะงัก บ้านลงโพสต์นิ่ง ลงคลิปสั้น แล้วก็วิดีโอยาว แล้วก็ไลฟ์เปิดการ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> เมื่อกี้ลูกโทรมา โอ้ ไม่รู้เสียงเพลงไอเสียงโทรศัพท์มันเข้าไปนี่มันจะมี <laughs> เออ ก็นั่นแหละค่ะ มาทักทายมาพูดคุยกันเนาะ ก็เป็นสตอรี่ ปัญหาหรือเปล่าเนาะ ค่ะก็มาเปิดค่าการมองไปกดไลค์กดแชร์กดเป็น ไปดูเปิดค่าการมองเห็นให้เราเนี่ยค่ะ ก็จะได้ดันคลิปดันยอด ติดตามกัน ใส่ให้ตรงกับเรื่องที่เราลง เช่นเรื่องอาหารแล้วก็ใส่เรื่องอาหาร เป็นเรื่องป่า อย่าลืมนะคะเพื่อนๆทุกคนที่สำคัญคือต้องใส่แฮชแท็กค่ะ ใส่แฮชแท็กเพื่อให้ AI เขาส่งค่าการมองเห็น สวนธรรมชาติเราก็ใส่เกี่ยวกับธรรมชาติค่ะ ให้ตรงหัวเรื่องเนาะ เพราะว่า AI เขาจะได้เปิดไลค์ไปกดคอมเมนต์ไปกดติดตามเนาะ ก็ไหนๆก็จะว่างช่วงนี้เนาะเขาก็จะทำงานกันเนาะเขาไม่มีเวลามาคุยด้วยกับเรา เข้าใจอยู่ค่ะ ไลค์ไปกดคอมเมนต์ไปกดติดตามเนาะเห็นมาทักทายกันนะคะ ใครว่างๆก็มาคุยกันเนาะ เพื่อนให้จบ เพื่อนๆจะได้ยอดวิว แล้วก็ไปกด <laughs> ก็นั่นแหละค่ะ มาทักทายมาพูดคุยกันเนาะ ก็เป็น ก็ขอบคุณเมื่อกี้นะคุณโก้ดิสตอรี่เนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ขอบคุณเพื่อนๆนะคะสตอรี่ เห็นมาทักทายกันนะคะ ใครว่างๆก็มาคุยกันเนาะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆทุกคนที่สำคัญคือต้องใส่แฮชแท็กค่ะ ใส่แฮชแท็กเพื่อให้ AI เขาส่งค่าการมองเห็น เปิดค่าการมองเห็นให้เราเนี่ยค่ะ ก็จะได้ดันคลิปดันยอด ติดตามกัน ถ้าเห็นเป็นสาระอย่างเงี้ย คลิปนี้มีประโยชน์เนาะอยากให้คนอื่นเห็นอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถช่วยแชร์ กำลังใจให้นะ <laughs> ก็นั่นแหละค่ะ มาทักทายมาพูดคุยกันเนาะ ก็เป็น <laughs> ก็นั่นแหละค่ะ มาทักทายมาพูดคุยกันเนาะ ก็เป็นสวนธรรมชาติเราก็ใส่เกี่ยวกับธรรมชาติ ค่ะ ให้ตรงหัวเรื่องเนาะ เพราะว่า AI เขาจะได้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> เมื่อกี้ลูกโทรมา โอ้ ไม่รู้เสียงเพลงไอเสียงโทรศัพท์มันเข้าไปนี่มันจะมีกำลังใจให้นะ เห็นแล้วก็แชร์สตอรี่เนาะ แชร์สตอ ใส่ให้ตรงกับเรื่องที่เราลง เช่นเรื่องอาหารแล้วก็ใส่เรื่องอาหาร เป็นเรื่องปลาเนาะ <laughs> ก็เมื่อกี้ชะงักค่ะไลฟ์สดไปแล้วชะงัก เพื่อนให้จบ เพื่อนๆจะได้ยอดวิว แล้วก็ไปกดเปิดค่าการมองเห็นให้เราเนี่ยค่ะ ก็จะได้ดันคลิปดันยอด ติดตามกันไลค์ไปกดคอมเมนต์ ไปกด ติดตามเนาะ ก็ ไหนๆก็จะว่างช่วงนี้เนาะเขาก็จะทำงานกันเนาะเขาไม่มีเวลามาคุยด้วยกับเราเข้าใจอยู่ค่ะเปิดค่าการมองเห็นให้เราเนี่ยค่ะ ก็จะได้ดันคลิปดันยอด ติดตามกันถ้าเห็นเป็นสาระอย่างเงี้ย คลิปนี้มีประโยชน์เนาะอยากให้คนอื่นเห็นอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถช่วยแชร์ แล้วก็ไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เมื่อกี้ลูกโทรมาโอ้ ไม่รู้เสียงเพลงไอเสียงโทรศัพท์มันเข้าไปนี่มันจะมี เนาะ ก็เมื่อกี้ชะงักค่ะไลฟ์สดไปแล้วชะงัก ก็ไหนๆก็จะว่างช่วงนี้เนาะเขาก็จะทำงานกันเนาะเขาไม่มีเวลามาคุยด้วยกับเราเข้าใจอยู่ค่ะเพื่อนให้จบ เพื่อนๆจะได้ ยอดวิว แล้วก็ไปกดเพื่อนให้จบ เพื่อนๆจะได้ ยอดวิว แล้วก็ไปกดเห็นมาทักทายกันนะคะ ใครว่างๆก็มาคุยกันเนาะ ก็ไหนๆก็จะว่างช่วงนี้เนาะเขาก็จะทำงานกันเนาะเขาไม่มีเวลามาคุยด้วยกับเราเข้าใจอยู่ค่ะเพื่อนให้จบ เพื่อนๆจะได้ ยอดวิว แล้วก็ไปกดเพื่อนให้จบ เพื่อนๆจะได้ ยอดวิว แล้วก็ไปกดอย่าลืมนะคะเพื่อนๆทุกคนที่สำคัญคือต้องใส่แฮชแท็กค่ะ ใส่แฮชแท็กเพื่อให้ AI เขาส่งค่าการมองเห็น ใส่ให้ตรงกับเรื่องที่เราลงเช่นเรื่องอาหารแล้วก็ใส่เรื่องอาหาร เป็นเรื่องปลาปัญหาหรือเปล่าเนาะ ค่ะก็มาเปิดค่าการมองปัญหาหรือเปล่าเนาะ ค่ะก็มาเปิดค่าการมอง ใส่ให้ตรงกับเรื่องที่เราลงเช่นเรื่องอาหารแล้วก็ใส่เรื่องอาหาร เป็นเรื่องปลาสั้น ลงโพสต์นิ่ง ลงคลิปสั้น แล้วก็วิดีโอยาว แล้วก็ไลฟ์เปิดการมองเห็นแล้วก็แชร์สตอรี่เนาะ แชร์สตอรี่เพื่อนให้จบ เพื่อนๆจะได้ยอดวิว แล้วก็ไปกด มาส่งกันบ้านนะคะ ส่งกันสตอรี่ แล้วก็ไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ